อันนี้ก็ไม่ไม่จริงนะครับ เพราะว่าทางบริษัทเราเขาไม่อนุญาตให้ พนักอ่าอ่าคนมาสมัครงานน่ะมานอนรอนะครับ เพราะว่ามันผิดกฎของ safety เพราะว่าอาจจะเกิดการจราจรทะเลาะวิวาทกินเหล้าสูบบุหรี่ทิ้งขวดบุหรี่ทิ้งอ่าทิ้งก้นบุหรี่ทิ้งขวดเหล้า
อืม
สกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไม่อนุญาตให้มานอนนะครับ
อืม แล้วส่วนมากเนี่ยเขาไปนอนตรงไหนอะพี่พอจะรู้บ้างไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ส่วนมากคิดว่าน่าจะรออยู่หน้าบริษัททางโค้งเลยไกลๆทางนู้นเลยครับ
ตามข้างทางอะเนาะ
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าทางรปภกะกลางคืนเขาก็จะกันเอาอ่ากันคนเอาไว้ไม่ให้เข้ามาก่อนเวลาอยู่แล้ว เปิดรับสมัครอะใบสใบใบสมัครให้วันละห้าสิบชุดนะครับ
ห้าสิบชุด
ห้าสิบชุดก็เท่ากับห้าสิบคน ถ้าหมดแล้วก็ต้องรอมาใหม่ในวันถัดไปนะครับ
อืม รับทุกวันไหมพี่
เปิดรับสมัครทุกวันครับไม่เว้นเสาร์อาทิตย์ครับ แล้วก็
อืม
จะให้เข้ามา แจกอาจจะแจกใบสมัครก่อนอ่าแจกใบสมัครหกโมงเช้าแล้วให้เข้ามาตั้งแถวได้ก่อนสิบนาทีหรือประมาณตีห้าห้าสิบเริ่มแจกบัตรคิวหรือตามคิวอะไรเงี้ยเข้ามาเดินเรียงแถวเข้ามาแจกใบ
อืมแล้วส่วนมากคนที่มาเนี่ยเกินใบสมัครไหมห้าสิบคนต่อวันเกินเนาะ
ใช่ เกินครับผมอาจจะหลักสามสี่ร้อยคนขึ้นเลย
ทุกวันเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับทุกวันเลยตั้งแต่เปิดรับวันที่สามมานี้
อันนี้จะเปิดรับไปถึงถึงเมื่อไหร่อะครับ
อันนี้ผมตอนแรกกำหนดเขาว่าวันที่เจ็ดแต่ตอนนี้เห็นว่าเปิดไปเรื่อยๆแล้ว
เรื่อยๆใช่ไหม
วันละห้าสิบชุดไปเรื่อยๆ
อืม พี่เดินทางมาจากที่ไหนอะครับ
จากจังหวัดลำปางครับ
ลำปาง
ใช่ครับ
คือมาหาสมัครงานที่นี่โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืมหายากไหมพี่แถวเนี้ยงาน
ก็ เอ่อ ก็ ก็มีเรื่อย ๆ อะครับ ต้องต้องดูเอาครับ
มี
เมื่อวานผมก็มานะครับ แต่เพิ่งได้วันนี้
อืมเมื่อวานก็คือมาแล้วรอบนึง
ใช่ครับ พอดีมันมาก็ใบสมัครหมดเหมือนกันครับ ก็เลยตั้งใจมา
อืม แต่วันวันนี้คือได้สมัครแล้ว
วันนี้ครับ ใช่ครับ ก็ต้องมาแบบถ้าอยากได้ใบสมัคร อยากได้ อ่า งานทำที่นี่ อ่า ก็ ก็มา ก็ตั้งใจมาแต่เช้าหน่อย ครับ <chuckles> เพราะว่า
อืม
อ่า คนเยอะนะครับเนาะ
เห็นว่าบางบางคนเนี่ยมารอกันตั้งแต่ช่วงเย็นเลยปะ
ใช่ครับ มาตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็แบบบางคนก็มาเที่ยงคืนตี หนึ่ง
อืมตอนตอนที่มาสมัครเนี่ยมาตั้งแต่กี่โมงอะครับ
มาเพิ่งมาค่ะมา
ตอนหกโมงเช้าเนี่ยนะได้สมัครไหมวันนี้
ไม่ค่ะ วันนี้
ใบสมัครหมด
ค่ะ
เดินทางมาจากไหนอ่ะ
หน้าป่าชลบุรีนี่แหละค่ะ
อืมแล้วสวัสดิการที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็จะมีหนูไม่รู้เหมือนกันน่าจะมีค่าแรงก็มีค่าบัตร แต่ว่าจะไม่ไม่ไม่รับผ่านทรัพย์
ทำไมคนถึงอยากมาทำงานที่นี่พี่พอจะรู้ไหม
อ๋อที่นี่น่าจะเป็นบริษัทที่ไม่ผ่าน sub
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน subcontract คือรับโดยตรง
อืม
รอแค่ ทดลองงาน สามสี่ เดือนหรือปีหนึ่งถ้าทำงานดีผลงานดีไม่ขาดลามาสายตามกำหนดก็ได้บรรจุเลยครับผม
โอ้แล้วเรื่องสวัสดิการนี่ถือว่าดีเลยใช่ไหมพี่
ดีครับมีโบนัสมี หลากหลายครับผมค่ากักข้าวแพงเยอะ
อืม
ผมสอบที่ที่ผม